หลายคนอาจจะเคยคิดว่า ประเทศไทยถูกเรียกว่าดินแดนแห่งรอยยิ้ม เพราะคนไทยยิ้มเก่ง ยิ้มให้แขก ยิ้มให้ชาวต่างชาติใช่ไหมครับ แต่คลิปนี้ทำให้ชาวต่างชาติหลายคนเพิ่งรู้ว่า ความหมายแท้จริงของคำว่า ดินแดนแห่งรอยยิ้ม อาจไม่ได้หมายถึงแบบนั้น คลิปนี้ก็เป็นคลิปของชาวต่างชาติคนหนึ่งครับ เขาใช้คำสั้นๆคำเดียวว่า Thailand Effect ในคลิป เขาเอาภาพของตัวเองมาเปรียบเทียบ ตอนที่ยังใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ สีหน้าดูเคร่ง ดูเครียด ไม่ค่อยยิ้ม แต่พอเขามาอยู่เมืองไทย สีหน้าก็ค่อยๆเปลี่ยนไป จากคนที่ยิ้มไม่เป็น กลายเป็นคนที่ยิ้มได้นิดหน่อย กลายเป็นคนที่ยิ้มง่าย จนสุดท้าย เขากลายเป็นคนที่ยิ้มได้โดยไม่ต้องฝืน ชาวต่างชาติหลายคนเขาบอกว่า เมืองไทยไม่ได้ทำให้ชีวิตสมบูรณ์แบบ แต่ทำให้ชีวิตเบาลง ไม่ต้องรีบตลอดเวลา ไม่ต้องแข่งกับใครตลอดวัน ไม่ต้องพิสูจน์คุณค่าในตัวเองทุกวินาที และเมื่อใจมันไม่ตึง รอยยิ้มก็เผยออกมาเอง โดยไม่ต้องฝืน จนถึงกับมีชาวต่างชาติเขาคอมเมนต์เอาไว้ว่า นี่แหละ คือเหตุผลที่ประเทศไทยถูกเรียกว่า Land of Smile ไม่ใช่เพราะคนไทยยิ้มให้คุณ แต่เพราะใครก็ตามที่ได้มาอยู่ที่นี่ จะมีความสุข ได้รับความสบายใจ ได้รับพลังงานดีๆ จากผู้คนที่อยู่ในดินแดนแห่งนี้ และกลายเป็นคนที่มีความสุขกับสิ่งเล็กๆรอบตัว จนรอยยิ้ม เผยออกมาโดยไม่รู้ตัว และประโยคนี้เองทำให้หลายคนถึงกับหยุดอ่าน เพราะมันอธิบายทุกอย่างได้อย่างชัดเจน จริงๆแล้ว Thailand Effect เนี่ย มันเป็นต้นตอของอาการ Thailand Blue Effect จากคลิปที่แล้วครับ Thailand Effect เนี่ยมันจะเกิดขึ้นตอนที่อยู่เมืองไทยครับ มันจะให้พลังงานดีๆกับผู้ที่มาเยือนครับ คือจะเป็นคนที่ยิ้มง่ายขึ้น ใจเบาลง ร่างกายผ่อนคลาย ระบบประสาทสงบ มีความสุขแบบไม่ต้องพยายาม มีความสุขกับสิ่งเล็กๆ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยเขาชอบประเทศไทยมาก เพราะว่าเขาได้รับพลังงานจาก Thailand Effect ครับ แต่พอพวกเขาออกจากประเทศไทยไป พวกเขาจะไม่ได้รับพลังของ Thailand Effect แล้วครับ พวกเขาจะรู้สึกว่ากลับบ้านแล้วรู้สึกว่างเปล่า ร้องไห้ เป็นซึมเศร้า อยากกลับมาไทยอีก รู้สึกว่าที่เดิมมันไม่ใช่บ้านอีกต่อไป ซึ่งหลายคนจะเรียกอาการนี้ว่า Thailand Blue Effect ครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันคือผลข้างเคียงจาก Thailand Effect ที่รุนแรงมากต่างหากครับ และหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไป ก็มีคอมเมนต์จำนวนมากที่น่าสนใจครับ งั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าครับ พวกเขาจะว่ายังไงกันบ้าง เริ่มกันที่ท่านแรกเลยครับ ท่านนี้เขาบอกว่า วันจันทร์นี้ฉันจะต้องกลับบ้านแล้ว และตอนนี้ก็ร้องไห้อยู่เลย พอลงเครื่องที่อิตาลีเมื่อไหร่ Thailand Effect ก็คงจะไม่อยู่กับฉันอีกแล้ว แล้วเจ้าของช่องก็ได้เข้าไปตอบด้วยครับ บอกว่า ร้องไห้หนักมากบนแท็กซี่ระหว่างไปสนามบิน เชื่อฉันเถอะ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ใช่เลย ฉันกลับบ้านมาได้เดือนหนึ่งแล้ว และร้องไห้แทบทุกวัน มันเป็นเรื่องจริง ชาวต่างชาติคนต่อไปบอกว่า เพิ่งกลับจากสวิตเซอร์แลนด์ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเอง และตอนนี้ก็อยากกลับประเทศไทยแล้ว ส่วนท่านนี้เป็นชาวเยอรมันนะครับ เขาบอกว่า มันผ่านไปเร็วมากจริงๆ แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมนะครับ บอกว่า ฉันอยู่ที่นี่แค่สองสัปดาห์เอง แต่ก็รู้สึกอยากร้องไห้แล้ว คอมเมนต์ถัดไปครับ คนนี้บอกว่า ดินแดนแห่งรอยยิ้ม ไม่ใช่แค่คนไทยที่ยิ้ม แต่ทุกคนยิ้มได้ที่นี่ คอมเมนต์ถัดไปมาจากชาวสเปนนะครับ ท่านนี้เขาบอกว่า คุณทำฉันร้องไห้เลย ฉันเดินทางมาก็มาก แต่มีความสุขในระดับนี้แค่ในประเทศไทยเท่านั้น ฉันยืนยันได้เลยว่าประเทศไทยเปลี่ยนชีวิตฉัน ฉันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว และจะไม่มีวันเหมือนเดิม มันคือก่อนมาไทย และหลังมาไทย และถึงแม้ว่าปกติฉันจะไม่กลับประเทศเดิมซ้ำ แต่ตั้งแต่กลับมาที่นี่ ฉันก็คิดมาโดยตลอดว่า อยากจะใช้ชีวิตและจบชีวิตลงที่นั่น คอมเมนต์ถัดไปครับ คนนี้บอกว่า แค่นั่งดูคลิปนี้ก็น้ำตาคลอแล้ว ฉันเข้าใจความรู้สึกนี้ดีมาก เกือบ สิบเอ็ด ปีแล้วตั้งแต่ที่ฉันออกจากประเทศไทย อีกแค่สี่เดือน ฉันจะพาครอบครัวห้าคน ย้ายมาอยู่ประเทศไทยถาวร ชาวต่างชาติคนต่อมาครับ ท่านนี้บอกว่า ฉันผ่านมาแล้วสองปี แต่ฉันก็ยังคิดถึงอยู่ตลอด และจะกลับไปอีกในเดือนกุมภาพันธ์ มาต่อที่ท่านนี้กันบ้างครับ ท่านนี้มาจากชาวสเปนนะครับ เขาบอกว่า เป็นความรู้สึกที่ฉันเข้าใจดีมาก เพิ่งกลับมาเอง แต่ก็อยากกลับไปอีกแล้ว และใครก็ตามที่เคยไป ก็จะพูดเหมือนกันทั้งหมด ส่วนชาวต่างชาติท่านนี้เขาก็เป็นเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่า ฉันรู้ว่ายังเหลือเวลาอีกแค่เจ็ดวัน แล้วก็อยากจะร้องไห้ ฉันมีความสุขมากกับทุกอย่างที่นี่ ผู้คนเป็นมิตร และทุกๆรอยยิ้ม ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้น ชาวต่างชาติคนต่อไปครับ ท่านนี้บอกว่า ช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของฉัน คือทุกครั้งที่ฉันได้อยู่ที่ประเทศไทย ฉันคิดถึงที่นั่นมากจริงๆ คอมเมนต์ถัดไปครับ Thailand Effect มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้เลย มาต่อที่ท่านนี้ครับ เขาคอมเมนต์ไว้ว่า นั่นแหละ คือเหตุผลว่าทำไมประเทศไทย ถึงถูกเรียกว่า ดินแดนแห่งรอยยิ้ม เพราะใครก็ตามที่มาเยือนที่นี่ จะได้รับความสุข ได้รับความสบายใจ จนเผลอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว คอมเมนต์ต่อไปครับ Thailand Effect มันคือผลข้างเคียงแห่งความสุข คอมเมนต์ถัดไปครับท่านนี้บอกว่า ประเทศไทยในแบบของมันไม่เหมือนที่ไหนในโลกจริงๆ ชาวต่างชาติคนต่อไปครับท่านนี้บอกว่า ประเทศไทยดูเข้ากับคุณมากเลยนะ ฉันก็รู้สึกแบบเดียวกันตอนอยู่ดูไบ ดูไบเอฟเฟกต์เหมาะกับฉันสุดๆ คอมเมนต์ถัดไปครับท่านนี้บอกว่า ฉันหวังว่าจะได้รู้สึกแบบนี้บ้างนะ คุณดูมีความสุขมาก และรอยยิ้มนั่นมันก็บ่งบอกทุกอย่างแล้ว ชาวต่างชาติคนต่อไปครับ ประเทศไทยคือที่ที่ฉันทิ้งส่วนหนึ่งของตัวเองเอาไว้ทุกครั้งที่มาเยือน ปีนี้ฉันมาจากแคนาดาถึงสี่ครั้ง รู้สึกโชคดีมาก ที่ได้ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ของปีที่แล้วอยู่ที่นี่ คนที่รู้เขาจะรู้ดี ส่วนท่านนี้เขาก็ได้รับผลจาก Thailand Effect จนเขายิ้มได้เหมือนกันนะครับ เขาบอกว่า จริงมาก ฉันไม่เคยยิ้มได้เท่าตอนที่อยู่ประเทศไทยเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ สิ่งที่แย่ที่สุดก็คือ การต้องกลับบ้านและจากลาประเทศไทย ฉันใช้เวลาถึงสองสัปดาห์ กว่าจะทำใจจากทริปล่าสุดที่กระบี่ได้ มาต่อที่ท่านนี้ครับ เขาคอมเมนต์ไว้ว่า ฉันคิดถึงประเทศไทย จะเรียกว่าบ้านหลังที่สองก็ได้ แต่เอาจริงๆ ประเทศไทยกลับรู้สึกว่ามันเหมือนบ้าน มากกว่าบ้านจริงๆของฉันซะอีก ไปต่อกันเลยครับ คุณดูดีมากเลย เวลาที่คุณยิ้ม แล้วเจ้าของช่องก็ได้เข้ามาตอบนะครับ บอกว่า ประเทศไทยเป็นคนมอบของขวัญนนี้ให้ผมเอง ส่วนท่านนี้ก็เห็นด้วยกับ Thailand Effect ครับ เขาบอกว่า จริงนะ ผิวฉันดีขึ้นมากตอนที่อยู่ที่นี่ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ท่านนี้ก็เหมือนกันนะครับ เขาบอกว่า ผิวฉัน หนังศีรษะ ผม จิตใจ ชีวิต ทุกอย่างดีขึ้นแบบเห็นได้ชัด ส่วนท่านนี้เขามาร่ายยาวเลยนะครับ เขาบอกว่า ทุกครั้งที่ฉันอยู่ประเทศไทย ร่างกายจะผ่อนคลายแบบเห็นได้ชัด ไม่ปวดเมื่อย ไม่ปวดหัว ยิ้มง่ายขึ้น สมองไม่ฟุ้ง ที่นี่คือสถานที่โปรดที่สุดในโลกของฉัน และฉันก็อยากจะอยู่ที่นี่จริงๆ ส่วนท่านนี้เขาก็มาแชร์ประสบการณ์ที่ได้รับจาก Thailand Effect ครับ เขาบอกว่า เพื่อนสนิทที่รู้จักกันมา สิบเจ็ด ปีของฉันบอกว่า ไม่เคยเห็นฉันยิ้มเยอะขนาดนี้มาก่อน ตอนวิดีโอคอลกัน ตอนที่ฉันอยู่ประเทศไทย แค่นั้นมันก็บอกทุกอย่างแล้ว สุดท้ายนี้ประเทศไทยไม่ได้เป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม เพราะคนไทยยิ้มเก่งที่สุดในโลกนะครับ แต่เพราะว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ที่ในโลก ที่ทำให้คนแปลกหน้าจากอีกซีกโลกหนึ่งกลับมายิ้มได้อีกครั้ง แล้วคุณล่ะครับ เคยรู้สึกแบบนี้กับเมืองไทยไหมครับ ก็มาแชร์กันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ